สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หัวข้อของ SR.Flip นั่นเองนะครับว่า SR.Flip เนี่ยนะครับมันคืออะไรเนาะแล้วเราใช้ตอนไหนนะครับมันถึงจะแข็งแรงแล้วมีประสิทธิภาพมากที่สุด อ่าโอเคไหมครับพี่ๆบางคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับในตัวของ SR.Flip เนาะนะครับแต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับหรือว่าอาจจะยังไม่รู้จักเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเกริ่นก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ SR.Flip อะครับพี่ๆมันคือโซนที่แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านหรือว่าแนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนั่นเองนะครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับอ่ะสมมติตรงนี้เนาะ ทำตัวเองเป็นแนวรับไว้ นะครับสุดท้ายเบรกไปได้นะครับอย่างเงี้ยครับเวลามันกลับมาครั้งแรกอะครับมันจะเปลี่ยนตัวเองจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านละ นะครับตรงนี้เนาะเรียกว่าโซน SR.Flip นั่นเองนะครับคนที่เขาเล่นสาย อาร์ ที เอ็ม นะครับหรือว่าเล่นสาย SR.Flip เขาจะมารอเข้าออเดอร์หรือว่ามาเทรดกันที่บริเวณแถวๆนี้ นะครับมารอเทรดกันตอนเกิดการเปลี่ยนฝั่งครั้งแรกนะครับตอนแรกอาจจะเป็นหนึ่งรับสองรับสามรับเลยนะครับแล้วก็กลับมาเป็นต้านครั้งแรกเขาจะมา sell กันแถวๆบริเวณนี้นะครับซึ่งถามว่ามันใช้ได้ไหมพี่ๆคือมันก็ใช้ได้นะความแข็งแรงของมันนะครับจะขึ้นอยู่กับ time frame ที่เราเลือกใช้นั่นเองนะครับถ้าเราใช้ใน time frame ใหญ่ๆมันก็จะแข็งแรงสูงเนาะแต่ถ้าเราใช้ลงใน time frame เล็กๆนะครับความแข็งแรงมันก็จะลดหลั่นลงไปนั่นเองนะครับส่วนตัวผมใช้ใน time frame ไหนนะครับส่วนตัวผมจะใช้มันใน time frame สี่ชั่วโมง อ่านะครับแต่ว่าเราจะใช้มันยังไงนะครับเราจะใช้มันยังไงวิธีใช้นะครับคือ ผมนะครับจะใช้ SR.Flip ตรงนี้ครับพี่ๆเข้ามาเสริมความแข็งแรงคู่กับ Order Block นั่นเอง นะครับสมมุติว่านะครับเราอาจจะมีโครงสร้างประมาณนี้ นะครับมีโครงสร้างประมาณนี้ ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราอาจจะมี Order Block หลายโซนเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวาดใหม่แล้วกันสมมุตินะพี่ๆอาจจะเจอภาพประมาณนี้ อ่าลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับ โอเคนะครับสมมติพี่ๆเจอโครงสร้างเป็นขาลงนะครับ break low ไปละเป็น BOS ลงไปละ นะครับตรงนี้เป็นแง่ง อ่า นะครับเบรกลงไปอ่าตรงนี้เป็นแง่งใหม่นะครับสมมติเปิดกราฟมาเนี่ยเราอาจจะเจอโครงสร้างขาลงประมาณนี้ละนะครับแต่ว่าโซน order block ของเราเนี่ยอาจจะมีหลายโซนนะ นะครับอาจจะมี order block นี้หนึ่งโซนนะครับมีตรงนี้อีกหนึ่งโซนแล้วก็อาจจะมีตรงล่างๆนี้อีกหนึ่งโซน นะครับบางครั้งอะครับถ้าเราอยากเทรดให้ปลอดภัยใช่ไหมพี่เราอาจจะไปรอที่แบบ premium discount อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแต่บางครั้งมันก็อาจจะไปไม่ถึงโซนลึกๆที่เรารอนะครับมันอาจจะมาติดโซนตื้นๆแล้วลงไปอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอีกหนึ่ง checklist ที่พี่ๆสามารถเอาไปช่วยเสริมได้ก็คือในเรื่องของ SR.Flip นั่นเอง นะครับ SR Flip สำหรับผมเนาะแค่มันนะครับพี่ๆเปลี่ยนตัวเองจากแนวรับ ไปเป็นแนวต้านนะครับ แบบนี้คือผมให้ได้เลยเนาะแล้วก็การเป็นแนวรับนะครับ ขอให้มีการทดสอบอย่างน้อย สอง ครั้งขึ้นไปนะครับ พี่ๆอาจจะมีตรงนี้เป็นแนวรับครั้งที่ หนึ่ง ตรงนี้เป็น order block ด้วยเนาะแล้วก็เป็นแนวรับครั้งที่ สอง ด้วย แบบนี้ถือว่าเป็น SR Flip ได้แล้วนะครับ หนึ่ง และสองอ่าถ้ากลับขึ้นมาเนี่ยถือว่าเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านอย่างนี้ได้แล้ว นะครับเวลาถ้าเรามี order block ไหนเนาะที่มันไปอยู่กับโซน SR Flip พวกเนี้ยครับ มันก็จะทำให้ความแข็งแรงของ order block เราตรงนั้นนะครับ มันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมจะไม่ได้ใช้ SR Flip ในเชิงของ pattern นะ นะครับเอ้ยเจอแบบนี้ที่ไหนผมก็ไปเล่นอะไรเงี้ยผมจะไม่ได้ใช้แบบนั้นเนาะเพราะว่าผมเป็นสายที่เทรด เอส เอ็ม ซี เป็นหลักนะครับผมก็จะดูก่อนว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะครับเป็น low อ่าเป็น high เป็น low ใหม่หรือยังอะไรอย่างนี้นะครับโซนไหนดูดีมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ค่อยเอา SR Flip ตรงนี้เข้ามาเสริมทีหลัง ได้โอเคไหมครับ ตรงนี้พี่ๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ถ้า order block อยู่ตรง SR Flip เนี่ยมันจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มันจะแข็งแรงมากขึ้น ตรงนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ แล้วผมเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ บางครั้ง การที่มันจะใช้ได้ดีขึ้นนะพี่ๆ ส่วนมากที่ผมสังเกตเจอนะ การหลุดตรงเนี้ยนะครับ หลุด BOS พวกเนี้ยลงไปอ่ะ มันควรลงไปลึกๆ หรือไปเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับอ่ะเราลองมาดูถ้าเป็นขาขึ้น นะครับ พี่อาจจะมีประมาณนี้ผมสมมุตินะครับ การเป็นขาขึ้นเนี่ย มันก็ควรเบรกตรงเนี้ยครับขึ้นไปเยอะๆหน่อยเนาะอ่าควรเบรกแบบ BOS ตรงเนี้ยครับขึ้นไปเยอะๆหน่อย อ่าแบบเนี้ยเวลามันย้อนกลับลงมา ถ้าเรามี order block อยู่กับ SR Flip ตรงเนี้ยครับ อืมมันมักจะใช้อยู่แล้วไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าสมมติพี่ๆไม่มี order block อยู่หรือว่า order block พี่อยู่ตรงนี้ อันนี้ผมสมมุตินะ นะครับ order block พี่ๆอาจจะอยู่ล่างนี้เลย อ่ะ นะครับถามว่าแบบเนี้ยสำหรับผมมันเป็นมันเป็น order block บวก SR Flip ไหมมันก็ไม่เป็นนะแบบเนี้ยนะครับถามว่าแล้วถ้าเป็นผมผมจะเทรดตรงไหนเนาะก็คือผมก็จะมาเทรดที่โซน order block ของเราเหมือนเดิมนั่นเอง นะครับเท่ากับว่าตรงนี้ก็เป็น order block ที่ไม่ได้มี SR Flip มาเสริมอย่างนี้ได้ โอเคไหมครับ เราจะไม่ได้เทรด SR Flip เพียวๆเนาะเราจะเทรด order block ก่อนนะครับแล้วค่อยไปดู SR Flip เข้ามาเสริมแบบนี้ได้นะครับมันจะช่วยลดนะพี่ๆเวลาเราเจอโซนที่มันมีเยอะๆเนี่ยนะครับเราไปเจอเคสที่มี SR Flip เนี่ยเราเอามันมาเสริมได้นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันตื้นไปไม่กล้าเล่นนะครับไปรอข้างบนเงี้ยบางทีอาจจะตกรถไปเลยก็ได้ นะครับผมอ่ะตรงนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวผมลองพาไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ขอขอบคุณ Pepperstone นะครับ Best Broker ในปี สองพั พันยี่สิบสี่ นะครับ Pepperstone นะครับก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ และเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจนกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของโบรกเกอร์ในด้าน ซี เอฟ ดี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ซิก เอฟ ซี เอ เอส ซี บี รวมไปถึงตัวอื่นอีกด้วย Pepperstone นะครับมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเทรดมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ดัชนี หุ้น ซี เอฟ ดี พันธบัตรรัฐบาลรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีอีกด้วยนะครับที่สำคัญสเปรดทองคำเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับพี่ๆอยู่ที่ ห้า จุดถึง สิบห้า จุดเท่านั้นเอง Pepperstone นะครับยังสามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ TradingView นะครับ Pepperstone App รวมไปถึง cTrader อีกด้วยนะครับวิธีการฝากถอนเองก็ง่ายมากๆนะครับสามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับแต่ช่องทางที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นในช่องทางของ คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับเพราะว่าฝากเนี่ยเข้าทันทีเลยนะครับส่วนการถอนเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าสมมุติว่าเราถอนก่อนเที่ยงวันเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินภายในวันอีกด้วย ในส่วนของการติดต่อ support นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับพี่ๆเพราะว่า Pepperstone นะครับเขามี support ไทยคอยให้บริการอยู่นะครับวันทำการจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเวลาอยู่ที่ เก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเองนะครับส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะมีเวลาทำการอยู่ที่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับด้านการติดต่อ support นะครับพี่ๆสามารถเลือกได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Live Chat นะครับจากทางเว็บไซต์เนาะหรือว่าจะเป็น Facebook อีเมลเบอร์โทรนะครับหรือจะเป็น Line Official ก็ได้ช่องทางที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Line Official นั่นเองนะครับเพราะว่าใน Line Official นะครับพี่ๆเขาจะมีการอัปเดตข่าวสารประจำวันให้อีกด้วยนะครับข่าวไหนสำคัญสำคัญเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถติดต่อ support ได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองใช้ Broker Pepperstone นะครับสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนติดขัดนะครับสามารถแอด Line Official ตรงนี้ไว้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงผมฝาก Broker Pepperstone ไว้ด้วยละกันนะครับขอบคุณครับโอเคครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมากันที่ตัวอย่างในคู่ของ ยู เอส ดี เจ พี วาย กันบ้างนะครับคู่นี้ถ้าเราดูในเรื่องของโครงสร้างหรือว่า เอส เอ็ม ซี นะครับเราจะเห็นแล้วว่าลักษณะโครงสร้างตอนนี้ครับเขาเปลี่ยนมาเป็นขาลงแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะหา sell ลงไปได้นะครับ sell โซนไหนนะครับหน้าตาของเราก็อาจจะมี order block อยู่ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีตรงนี้อยู่อีกหนึ่งที่นะครับมีตรงไหนอีกนะครับอาจจะมีแถวๆนี้อีกหนึ่งที่ได้นะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายเลยผมมองเป็นตรงนี้นั่นเองเนาะนะครับถ้าเราดูโครงสร้างนี้แล้วอะครับรวมกับโซนของ order block แล้วเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดอยู่สี่โซนเลยนะครับผมแล้วถ้าอยากเล่นให้ปลอดภัยใช่ไหมครับพี่ๆเราก็อาจจะไปรอเล่นบนๆเนาะแล้วค่อยหา sell อะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามีความรู้ในส่วนของ อาร์ ที เอ็ม หรือว่า SR.Flip ตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับเราสามารถมอง order block ของเราเนี่ยไปซ้ายมือดูได้เนาะว่าแต่ละโซนเนี่ยมี SR.Flip เข้ามาเสริมไหมนะครับซึ่งส่วนมากนะพี่ๆ SR.Flip อะครับเขามักจะอยู่กับโซนที่เป็น BOS หรือว่าเป็น CHoCH นั่นเอง อ่านะครับ อย่างโซนเนี่ยครับ ถ้าเรามาดูใช่ไหมครับ มันอยู่ใกล้โซน CHoCH มากเลยเนาะ เราลองดูนิดนึงนะครับว่าถ้าเรามอง order block นี้ไปซ้ายมือเนี่ย มันพอจะมี SR Flip เข้ามาเสริมไหมนะครับ ซึ่งลักษณะ SR Flip ในกราฟจริงตรงนี้ครับ พี่ๆเราสามารถตีไว้คร่าวๆประมาณนี้ได้ อ่า นะครับ ตรงนี้คือเราสามารถมองเป็น SR Flip ได้นะครับทำไมมองได้นะครับ SR Flip อย่างที่ผมบอกเนาะ มันคือโซนที่เปลี่ยนจากแนวต้านมาเป็นแนวรับ หรือว่าแนวรับไปเป็นแนวต้านนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยนะผมขอให้มีการทดสอบ สอง ครั้งขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ครั้งที่ หนึ่ง ได้นะครับ อย่างนี้ครั้งที่ สอง ได้นะครับ ลักษณะมันเหมือนเคยเป็นแนวรับ เคยเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ถูกเบรกไปใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้เนี่ยพี่ๆมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากแนวรับพวกนี้ครับมาเป็นแนวต้านนั่นเองอ่านะครับ เวลามันเปลี่ยนจากแนวรับมาเป็นแนวต้านครั้งแรกตรงเนี้ยพี่ๆเราสามารถเล่นได้นะครับ เราสามารถเล่นได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมติมันมาครั้งที่สองล่ะ ถ้ามาครั้งที่สองนะครับ ส่วนตัวนะ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่นนะครับ ครั้งที่สองนะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยมันจะปลอดภัยที่สุดนะครับ มันเหมือนกำลังสดใหม่สดใหม่อยู่เลยอย่างเงี้ยพี่ๆคือมันน่าเล่นนะครับ แต่ถ้าครั้งถัดไปแล้วเนี่ยผมอาจจะไปรอข้างบนแล้วอย่างนี้ก็ได้อ่านะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนลองไปฝึกสังเกต SR Flip กันดูได้นะครับ แบบนี้ผมถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ แต่ถ้าครั้งเดียวสมมติพี่ๆเจออย่างนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้ว order block ของพี่ๆอยู่บนนี้เลยนะ ประมาณนี้ คือมันไม่ได้มาแบบอยู่ใกล้ๆแถว SR Flip ตรงเนี้ยครับ ผมก็จะมองว่าเนี่ยเป็น order block เฉยๆนะ ไม่ได้มี SR Flip เข้ามาเสริมความแข็งแรงให้มันนะครับ แต่ถ้าแบบนี้เรามองได้เนาะ ขึ้นมาเนี่ย จากเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าเฮ้ยโซนนี้มันตื้นไม่กล้าเล่นนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเรามี SR Flip เข้ามาเสริมแล้วเนี่ย เราก็สามารถกล้าที่จะเล่นโซนนี้ลงไปได้นะครับ เราก็อาจจะลองดูนะครับ ถ้าโซนมันใหญ่ก็อาจจะลองเอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อ่ะนะครับ หรือว่าใครจะไปรอ confirm ใครจะ pending ที่ขอบไม้หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม้หนึ่ง พวกเนี้ยพี่ๆสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ สมมติว่าผมเล่นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมเล่นที่ขอบไปเลยแล้วกันนะครับ SL ไว้ข้างบนนี้ ที พี เอาแถวแถวข้างล่างนี้เนาะอ่ะอันนี้ อาร์ อาร์ ไม่ค่อยคุ้มใช่ไหม ถ้า อาร์ อาร์ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะครับ แล้วก็โซนมันใหญ่พี่ๆเอาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติตอนเทรดจริงนะครับ มันไปไม่ถึง มันถึงแค่ขอบตรงนี้เองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันมี confirm เดี๋ยวพี่ๆค่อยตามลงไปก็ได้นะครับ ก็ค่อยเติมไม้เพิ่มตรงนี้ลงไปแบบนี้ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ที่เหลือเราก็ลุ้นปล่อยให้มันเป็นไปตามระบบนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ได้มาประมาณหนึ่งต่อหกเนาะ ถ้าเราเล่นครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโซน SR Flip ที่ค่อนข้างดูดีนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมลองพาไปดูอีกสักเคสหนึ่งแล้วกันนะครับ คู่นี้นะครับพี่ๆก็จะเป็นคู่ในส่วนของ เอ็น แซด ดี ซี เอ ดี ที่เพิ่งผ่านไปไม่นานนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับถ้าเรามาดูเรื่องโครงสร้างเหมือนเดิมเลยนะพี่ๆคือเขาเปลี่ยนไปขาขึ้นไปละนะครับย้อนกลับลงมาเนี่ยเราก็จะหา buy ขึ้นไปนะครับ buy โซนไหนนะครับเราก็อาจจะไล่หา order block ขึ้นมาดูเนาะที่แน่ๆผมอาจจะมีโซนนี้แล้วแหละหนึ่งโซน นะครับอาจจะมีโซนนี้ละหนึ่งโซนนะครับมีตรงไหนอีกนะครับอ่ะสวยๆเลยก็อาจจะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเทรดกราฟชุดเนี้ยครับพี่ๆผมก็จะรออยู่ประมาณสองโซนนี้ก่อน นะครับผมก็จะเล็งเป็นประมาณสองโซนนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราอยากเทรดเอาให้คุ้มหรือว่าสบายใจเนี่ยเราก็อยากได้ของที่มันราคาถูกหรือว่าโซนต่ำๆใช่ไหม นะครับเวลาที่เราอยาก buy ก็เอออยาก buy ต่ำๆขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าสมมุติอย่างที่บอกเนาะพี่ๆถ้าพี่ๆมีความรู้เรื่องของ SR.Flip เข้ามาเสริมนะครับลองมองจาก order block เนี่ยครับไปซ้ายมือนิดนึงนะครับว่าแถวๆพวกเนี้ยมันพอจะมองเป็นแนวรับที่เปลี่ยนเป็นแนวต้านอะไรพวกนี้ได้ไหม นะครับหรือพอจะมองจากแนวต้านพวกเนี้ยครับ เปลี่ยนมาเป็นแนวรับได้ไหม อ่านะครับประมาณนี้สองครั้งเราอาจจะรวมของเราไปด้วยนิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีตรงนี้ก็ถือว่าสองครั้งแล้วอยู่ดีเนาะใช่ไหมครับหนึ่ง สองอ่าเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับลงมามันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากแนวต้านนะครับกลับมาเป็นแนวรับครั้งแรกนั่นเองนะครับครั้งแรกเลย เออแบบนี้โอเคนะแบบนี้ผมชอบนะครับแล้วทริคเสริมที่ผมบอกไปตอนต้นพี่ๆจำได้ไหมนะครับว่าถ้ามันมีการเบรกโครงสร้างไปเยอะๆหน่อย อ่านะครับถ้ามันมีการเบรกโครงสร้างไปเยอะๆหน่อย นะครับมันจะชอบย้อนกลับมาติดแถวแถว SR.Flip พวกเนี้ยแล้วขึ้นได้ นะครับบางคนไปรอตื้นๆรอต่ำๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ของแล้วก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยเราเทรดนะพี่ๆเราสามารถกล้าเล่นตรงนี้ไปก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าแพ้เราก็ค่อยไปแก้ที่โซนล่างก็ได้นะครับหรือว่าใครแพ้แล้วมีวิธีแก้ไม้ยังไงก็ลองประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับผมเรื่องนี้แหละนะครับพี่ๆเอาไว้ใช้กันนะเอาลองไปเสริมความแข็งแรงของ Order Block ดูได้ นะครับอ่ะที่เหลือเราก็ลุ้นให้มันลงมารับเรา นะครับถ้ามารับแล้วเราก็หา buy ขึ้นไปใครอยากเติมไม้เพิ่มอะไรก็ลองดูได้ อืมนะครับแล้วตอนเนี้ย เราจะถือไป ที พี ตรงไหนนะครับพี่ๆก็สามารถประยุกต์ดูได้เนาะอาจจะแบ่งเก็บแบ่งลุ้นก็ได้นะครับแต่ในคอร์สเรียนนะจริงๆผมจะมีบอกแบบละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าพี่ได้ buy ตรงนี้ไปเนี่ยพี่ควรจะแบ่งเก็บหรือว่าพี่สามารถถือลุ้นไปเอาเยอะได้นะครับมันใช่จังหวะจบมันใช่ชุดจบหรือยังตรงนี้เราจะมีบอกแบบละเอียดเลยนะพี่ๆถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดที่แฟนเพจ Copy Trade ดูได้นะครับบอกเลยว่าเนื้อหาในคอร์สเรียนเนี่ยยังมี อะไรสำคัญสำคัญอีกเยอะมากนะครับอ่ะตรงนี้พี่ๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูแล้วกันนะครับแล้วเคสที่ผมบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราอย่าไปเล่น SR.Flip แบบนั้นเนาะเพราะส่วนตัวผมผมมองว่ามันเสี่ยงนะครับมันคือเคสไหนนะครับเดี๋ยวผมลองพาไปดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับพี่ๆทุกคนเคสที่ผมอยากพามาดูนะครับเป็นคู่ของ เอ ยู ดี ซี เอ ดี ตรงนี้นะครับก็คือว่าโครงสร้างครับถ้าเราเอา เอส เอ็ม ซี ขึ้นมาก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าเราได้ High ได้ Low แล้วแต่เรายังไม่รู้ High ใหม่ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าจะรู้ได้ต้องลงมากินแง่งนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าพี่ๆบางคนนะครับไม่ได้สนใจในส่วนของโครงสร้างไม่ได้สนใจในส่วนของแง่งตรงนี้แล้วมีความรู้ SR.Flip เนี่ยหลายๆคนนะครับจะชอบไปรอ buy กันที่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะเขามองว่าเฮ้ยนี่ไงนะครับมันเคยเป็นแนวต้านหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเลยดูแข็งแรงมากๆนะนะครับดูแข็งแรงมากๆนะแต่สุดท้ายถูกเบรกไปได้ทุกคนก็จะมองว่าตรงเนี้ยครับมันเป็นโซน SR.Flip แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับลงมาเนี่ยก็น่าจะเป็นการลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับผมเคยคิดแบบนี้เหมือนกันนะนะครับผมเคยคิดแบบนี้เหมือนกันแต่ปรากฏว่านะครับคือ SR.Flip มันก็ดีนะครับมันก็ดีนะแต่มันจะดีกว่าพี่ๆถ้าเราแค่เอามันเข้ามาเสริมความแข็งแรงให้กับโซนของเรานะครับเรียงลำดับความสำคัญพวกนี้ให้ถูกนะครับว่าเราเอาอะไรขึ้นก่อนลงหลังอะไรแบบนี้โอเคไหมอะไรเป็นตัวหลักอะไรเป็นตัวเสริมนะครับซึ่งของผมเนี่ยผมจะใช้ เอส เอ็ม ซี เป็นหลักแล้วผมจะเอาพวกความรู้ อาร์ ที เอ็ม พวกนี้เข้ามาเสริมอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าต่อให้ผมเจอ trade setup ที่เป็น SR.Flip ตรงเนี้ยผมก็จะไม่ buy นะนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแง่งผมอยู่นี่นะครับ liquidity ผมอยู่นี่อ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมอยาก buy ให้ปลอดภัยเนี่ยผมไปรอใต้นี้ดีกว่านะครับใต้นี้มีโซนไหนนะครับมันไม่มีโซนไหนละพี่ๆมันมีแค่แถวๆนี้แหละอ่ะนะครับมันมีแค่แถวๆตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วเนาะอาจจะตีประมาณนี้ดูก็ได้อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมจะ buy เนี่ยผมไม่มาเล่นตรง SR.Flip ตรงนี้นะผมไปรอข้างล่างนี้เลยแล้วค่อยเล่นเอานะครับเพราะว่า SR.Flip ต้องเสริมกับ Order Block นะครับถ้า SR.Flip เฉยๆเนี่ยผมจะไม่สนใจมันนะครับผมจะไม่สนใจมันประมาณนี้โอเคไหมครับก็หวังว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนละกันนะครับถ้าใครชอบยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ